คุณผู้ชมกำลังอยู่กับที่นี่ไทย PBS ค่ะเริ่มลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งกันแล้วนะคะสำหรับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะหลังจากที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะซึ่งก็มีคำถามตามมามากมายค่ะในฐานะสสบัญชีรายชื่ออันดับที่1ของพรรคเพื่อไทยเท่ากับว่าเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยแล้วนะคะวันนี้ดิฉันได้ไปสัมภาษณ์คุณยิ่งลักษณ์ที่พรรคเพื่อไทยค่ะกับคำถามที่คงจะเกิดขึ้นนะคะกับแนวทางว่าจะเดินหน้าอย่างไรกับเรื่องการนิรโทษกรรมจะนำไปสู่การปรองดองได้หรือไม่และจุดยืนของพรรคเพื่อไทยกับนปช.เตรียมที่จะวางจุดยืนกันอย่างไรและที่สำคัญผู้คนก็คงจะตั้งคำถามมากนะคะว่าเป็นนอมินีของคุณทักษิณของพี่ชายเตรียมที่จะตั้งรับและเตรียมที่จะมีแนวทางในการทำงานอย่างไรค่ะ เสนอตัวเข้ามาทำงานการเมืองนะคะจะรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ได้ยังไงคะขนาดพี่ชายพันตำรวจโททักษิณยังเอ่ยปากเลยว่าน้องสาวคนนี้โคลนนิ่งผมเลย จะทำให้ประชาชนเชื่อได้ไงคะว่าจะเป็นตัวของตัวเอง
ก็อย่างแรกนะคะต้องเรียนว่าคำว่าโคลนนิ่งเนี่ยมีความหมายอย่างนี้ค่ะว่าโคลนนิ่งเนี่ยก็เชื่อว่าอย่างแรกที่ท่านหมายถึงนะคะก็คือ ความเป็นสายเลือดนะคะอย่างประการที่สองก็คือว่าตัวดิฉันเองก็รับรู้การทำงานหรือศึกษาแนวคิดของท่านมาในเรื่องของวิสัยทัศน์ว่าท่านเองท่านจะมักจะมองโอกาสใหม่ๆแล้วก็มองวิสัยทัศน์ในสิ่งที่ก้าวหน้าซึ่งตรงนี้เองดิฉันก็เรียนรู้มาตั้งแต่เด็กแล้วก็รวมถึงในเรื่องของทางการเมืองติดตามใกล้ชิดกับการทำงานหรือนโยบายของพี่ชายมาตลอดนะคะอันนี้ก็คือในแง่ของความคิดแต่การทำงานแน่นอนค่ะก็เป็นตัวของตัวเองดิฉันเองก็ทำงานร่วมกับทางพรรคเพื่อไทยนะคะณวันนี้เองก็มีทางท่านที่ปรึกษาแล้วก็ทางผู้ที่มีความชำนาญที่มีประสบการณ์อยู่แล้วตัวเองก็สามารถที่จะใช้การตัดสินใจรับฟังความคิดเห็นของทุกท่านแล้วก็มาตัดสินใจถ้าดิฉันไม่สามารถตัดสินใจได้ก็ไม่สามารถบริหารงานได้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะเพราะวันนี้เองก็ผ่านการทำงานมาหลายองค์กร
ค่ะ
ส่วนใหญ่องค์กรที่ผ่านมานั้นก็ล้วนแต่ดูแลลูกค้าหรือประชาชนเป็นจำนวนมากอยู่แล้วค่ะก็ใช้การบริหารจัดการนั่นแหละค่ะในการตัดสินใจ
ค่ะ แต่คงจะปฏิเสธได้ยากกับคำถามแล้วก็ข้อสงสัยของผู้คนที่กำลังจับตามองคุณยิ่งลักษณ์อยู่นะคะกับความเป็นนอมินีของคุณทักษิณถ้าได้เริ่มทำงานคิดว่าภารกิจที่จะทำเลย1
ค่ะ
2 3เนี่ยที่จะทำให้คนเชื่อว่าคุณยิ่งลักษณ์จะเป็นตัวของตัวเองจริงๆเตรียมจะทำอะไร
อย่างแรกต้องขอโอกาสดิฉันในการลงไปพบปะพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็นำนโยบายไปเสนอนะคะส่วนการให้โอกาสนั้นก็คงต้องรอตอนที่เราเป็นรัฐบาลแต่ระหว่างนี้เองก็ดิฉันก็จะพยายามพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าเราเองจากประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นเราก็มีความสามารถแต่อาจจะไม่มีความรู้ทางด้านของการเมืองแต่ดิฉันเองก็ มีความเข้าใจธรรมชาติการเมืองก็เชื่อมั่นว่าสองคุณสมบัตินี้บวกกันนั้นก็น่าจะสามารถทำงานแล้วก็รับใช้พี่น้องประชาชนได้ที่สำคัญนะวันนี้เองประเทศชาติก็ต้องการคนที่ผลักดันในเรื่องของการบริหารงานและการจัดการนะคะเพื่อให้ขับเคลื่อนนโยบายนั้นไปถึงมือประชาชนและไปแก้ปัญหาให้กับประชาชนอย่างเร็วที่สุดนะคะเพราะพี่น้องวันนี้ก็ เดือดร้อนประเทศชาติเราก็สูญเสียโอกาสไปเยอะนะคะถ้าตรงนี้เองก็เชื่อว่าถ้าดิฉันได้มีโอกาสเข้ามาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนก็จะใช้ความรู้ความสามารถที่เราผ่านมาในเรื่องของการบริหารการจัดการบริหารงานแล้วก็ในด้านของบริหารคนนั้นมาทำให้งานต่างๆนั้นสำเร็จลุล่วงค่ะ
อย่างเรื่องของการทำงานในเรื่องของการปรองดองกับการนิรโทษกรรมคุณยิ่งลักษณ์มองว่าต้องไปด้วยกันหรือเปล่า
ปรองดองคือจุดมุ่งหมายใหญ่ที่เราอยากจะเห็นประเทศชาตินั้นก้าวไปสู่ความสามัคคี นิรโทษกรรมนั้นเป็นหนึ่งในเครื่องมือหรือ เป็นเหตุเรียกว่าเป็นนกลไกที่จะเกิดขึ้นหรือไม่ตามนั้นนะคะโจทย์ต้องกลับมาหาคำว่าปรองดองก่อนว่าการปรองดองนั้นหมายถึงอะไรก็หมายถึงการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นและปรองดองนั้นต้องเกิดจากทุกภาคส่วนเราต้องกลับไปดูว่าการปรองดองนั้นถ้าจะให้เกิดความสุขนั้นต้องทำอย่างไรก็คืออย่างแรกก็ต้องในเรื่องของความยุติธรรม ในหลักของนิติธรรมนั้นเพื่อความเสมอภาคและเท่าเทียมกันถ้าเรามีตรงนี้นะคะส่วนอื่นๆอะไรบ้างที่อยู่ในกฎเกณฑ์ก็ต้องทำให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปอย่างเสมอภาคและเป็นธรรมค่ะ ถ้ากลับมาหาคำถามว่านิรโทษกรรมก็ต้องทำกับทุกๆคนที่ได้รับผลตรงนั้นไม่ใช่ว่าจะทำเพื่อคนคนเดียวและวันนี้เองดิฉันเองก็มาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนก็ต้องเห็นประโยชน์ส่วนรวมของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
ดังนั้นการจะทำอะไรนั้นเราก็คงต้องมีคณะกรรมการมีทีมงานในการที่จะหารือกันนะคะจากการหารือกันแล้วสุดท้ายค่ะต้องกลับมาฟังเสียงพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
แสดงว่าเล็งว่าถ้าได้ทำงานการเมืองก็จะใช้นโยบายนิรโทษกรรมใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้บอกตรงนั้นนะคะต้องเรียนว่าโจทย์ใหญ่ก่อนว่ากลับไปหาความปรองดองก่อนว่าเหตุที่จะให้เกิดความสามัคคีของคนในชาตินั้นมีอะไรบ้างและจะทำอย่างไรค่ะ
ค่ะแต่การนิรโทษกรรมคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วถ้าต้องใช้จริงๆจะครอบคลุมทั้งกับกลุ่มเสื้อเหลืองเสื้อแดงจะครอบคลุมหมดเลยไหมคะ
ก็ถ้าโจทย์ใหญ่เราบอกว่าการปรองดองจะเกิดขึ้นก็คือจากทุกภาคส่วนดิฉันเชื่อว่าจะครอบคลุมกับทุกท่านทุกสุภาคส่วนเพื่อให้เกิดความสามัคคีเสมอภาคและเท่าเทียมกันค่ะ
ค่ะ
ก็คงต้องกลับไปดูตั้งแต่ ที่เริ่มจากวันที่ 19 กันยาว่าจาก 19 กันยานั้นในเรื่องของหลักนิติธรรมเราต้องกลับมาหาหลักนิติธรรมก่อนว่าหลักนิติธรรมนั้นเราจะยึดในเรื่องของความเสมอภาคและความเท่าเทียมกันแล้วจากนั้นก็ต้องกลับไปดูในทุกภาคส่วนแต่ละช่วงนะคะ
ค่ะจุดยืนการทำงานของพรรคเพื่อไทยเองนะคะสสบัญชีรายชื่อของพรรคมีแกนนำนปชถึง16คนนะคะตรงนี้จุดยืนคืออะไรคะ
ถ้ากลับไปดูทั้งบัญชีเนี่ยไม่ใช่ว่ามีทั้งหมดนะคะแล้วก็ในส่วนของบัญชีรายชื่อนั้นมีคณะกรรมการแล้วก็มีหลักการ ในการที่จะกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่อยู่ในบัญชีรายชื่อซึ่งก็มีหลายๆกลุ่มงานนะคะไม่ว่าจะเป็นบัญชีรายชื่อผู้ที่มีความรู้ความชำนาญทางด้านของเศรษฐกิจสังคมการเมืองและพื้นที่นั้นทั้งหมดเนี่ยก็จะมีกลไกในพรรคแล้วก็มีคณะกรรมการในการพิจารณาอย่างชัดเจนค่ะ
แต่ถ้ามองพูดถึงการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะคนก็คงจะแยกไม่ได้หรือว่าอาจจะแยกยากระหว่างทางนปชทางกลุ่มเสื้อแดงแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยคุณยิ่งลักษณ์มองว่านปชเนี่ยควรจะเดิน ควบคู่ไปกับพรรคเพื่อไทยเลยหรือว่าควรจะแยกกันคิดว่าเป็นผลดีหรือผลเสียกับพรรคเพื่อไทยค่ะ
มันคนละโจทย์นะคะต้องเรียนว่ากลุ่มนปชหรือกลุ่มพี่น้องประชาชนเสื้อแดงนั้นเป็นผู้ที่รักประชาธิปไตยและเรียกร้องประชาธิปไตยพรรคเองทำหน้าที่เพื่อประชาชนส่วนรวมฉะนั้นก็ต้องดูแลประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันค่ะแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการที่ทำอย่างไรให้เกิดความสันติสุขแล้วก็ยึดหลักนิติธรรม ให้เกิดความเสมอภาคแล้วก็สุดท้ายก็คือคำตอบคือกลับไปหาความสุขความสามัคคีที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ย้ำกันตั้งแต่วันที่แถลงเปิดตัวด้วยนะคะจะใช้ความเป็นผู้หญิงมาสร้างความปรองดองตรงนี้จะไปด้วยกันได้อย่างไรนะคะและคำตอบของคุณยิ่งลักษณ์กับความเห็นนะคะว่าที่ว่าคุณยิ่งลักษณ์อาจจะเป็นนารีตกม้า